สวัสดีค่ะลุงเปิ้นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้มีโอกาสได้มาพ้อลุงเปิ้นเนาะ
ครับผม
ค่ะกูเทื่อก็บ่ค่อยได้พ้อเพิ่น
ครับเพราะว่างานมันหนีบช่วงนี้ครับผม
ค่ะเพราะว่าเพิ่นก็ติดงานติดการของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ครับหากินมาสั่นแหล้วครับพี่น้อง
ค่ะ บาดนี้โอกาสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะเพิ่นหยุดงานพอดีค่ะก็เลยได้มาเจอเพิ่นถามไถ่เรื่องราวความฝันว่าเป็นจั่งใดฝันดีบ่ก็ได้ยินว่าลุงเปิ้นนี่เพิ่นฝันแล้ว
ครับ ครับ
ฝันว่าจั่งใดเว้าให้ FC เราฟังแหน่คุณลุง
โอ้ผันเห็นแม่เพิ่นขึ้นไปทางเรือนใหญ่เนาะ
ค่ะ
เพิ่นว่าให้ข้อยกอดเจ้าแหน่เพิ่นว่าให้ขอนอนกอดจั่งซี้นะ
ค่ะ
เพิ่นบ่ใส่เสื้อน้อยเนาะโทษเด้อครับเด้อ
ค่ะ
เพิ่นบ่ใส่เสื้อน้อยเพิ่นว่าข้อยนอนกอดเจ้าแหน่เพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
เรือนใหญ่มันบ้านเลขที่69
ค่ะ
บ้านนี้คันกอดนี่กอดนี่มันสิเป็นเก้าผมว่า ผมโดนเด้ข้อยฝันเห็นเมีย
ค่ะ
พอจ่าป้อเพิ่นก็บ่ค่อยไปช่วงนี้บ่ค่อยเห็นกัน
ค่ะ
ครับผม มันสิเป็นเก้า 969ผมคิดว่าบ้านเลขที่ผมมัน69เนาะเนาะจ่าป้อเนาะ
อืมค่ะ
มันสิ969ครับ
969
ครับพ.ศ. เพิ่นเกิดนั่น511
2511
แม่นครับ
2511พ.ศ. เกิดเพิ่นเนาะ
ครับ
<coughs> ไปจั่งใดคุณลุงเพิ่นได้เว้าหยังบ่เพิ่นย่างขึ้นไปกอด
เพิ่นว่าอั่นคิดฮอดเจ้าแรงเดะพ่ออีน้อยเพิ่นว่าเพิ่นเอิ้นอยู่พ่ออีน้อยดอกแต่เพิ่นอ้ยู่พู้น
โอ ค่ะ
เพิ่นบ่ใส่เสื้อน้อยเนาะเพิ่นว่า
บ่ใส่เสื้อบ่ใส่ชุดชั้นในว่าซั่นซะเนาะ
ใส่ชุดวันเกิดเลยเว้าหยาบๆซะ
อ๋อค่ะ
ให้ข้อยกอดเจ้าแหน่เพิ่นว่า
แบบ แบบเปลือยเนาะ
ครับ
อ๋อค่ะ
กอดนี่มันก็สิเป็นเก้าเนาะ
ค่ะ
มันก็แปลได้หลายอย่างนะจ้ะป้อมือมันก็เป็นห้าเนาะ
ค่ะ
มันอาจสิเป็น5995จั่งซี้คันสองตัว
อืม5995นำเนาะ
ครับครับ
แล้วก็พ.ศ. เกิดเพิ่นนี่
2511
2511
ครับ คือบ้าน
ตัดเอาก็511หรือว่า115เนาะให้
ครับ
FC เพิ่นหมุนเอาแล้วก็ตีจากความฝันนี่ลุงเปิ้นตีให้969 แล้วก็
ครับ ครับเพราะบ้านเลขที่นี่คันผีนี่มันขึ้นไปนอนทางเรือนมันสิเกี่ยวกับบ้านเลขที่เดะผมว่านะ
ค่ะ
เนาะจ่าป้อเนาะผมว่าเนาะ
ค่ะ 969 แล้วก็ตีให้เลขสองตัวนี่59บ่ลุงเปิ้น
ครับ 5995
59เนาะให้
ครับ
FC เพิ่นหมุนตัดเอาเนาะ
ครับ
59โอ้
ครับ
ค่ะฝันมื้อใดนี่ลุงเปิ้น
ผันมื้อคืนก่อนนี่ครับ
คืนก่อนเนาะโอ้เป็นจั่งใดผีผู้เฒ่าบ่มาหาบ่
ครับมื้อคืนก่อนผ่านไปนี้ บ่ทันมาหาเลยครับช่วงนั้น
มิดซีรีเลย
มิดอีหลีเพราะว่าเฮ็ดงานก็อ่อนแรงหลาย
อืมค่ะก็ยากการยากงานแต่ว่านี่ก็ถือว่าลุงเปิ้นนี่เพิ่นฝันอยู่เดะฝันเห็นผีเมียมาหาอีกแล้ว
นอนมิดอิงติ่งเลย ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าพ.ศ. เกิดเพิ่นนี่ก็บ่แน่เนาะลุงเปิ้นเนาะ
ครับ
11นี่ก็อย่าลืม
ครับ11
กันไว้เดะเนาะลุงเปิ้นเนาะเพราะว่าเลขซุมื้อนี้ออกเบิ้ลดู๋แรงเนาะ
กันไว้เนาะจ้ะ แม่นครับ
ลุงเปิ้นเนาะ
ครับ
เบิ้ลประจำเลยค่ะอายุเพิ่นนี่จักปีฮึลุงเปิ้นฮึ
เพิ่นตายนี่ 52 ปีก็8 เดือนครับ
52 ปี 8 เดือน
ครับ
อ๋อ52ย่าง53แล้วเนาะลุงเปิ้นเนาะ
ย่าง 53ครับตายไปแล้วก็สิ5
ค่ะ
4-5 ปีนี่แหละ
อืมค่ะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของลุงเปิ้นตีจากความฝันนี่969แล้วก็59พศเกิดเมีย2511เนาะ
ครับ ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อกะขอบคุณลุงเปิ้นเนาะที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางความฝันเนาะลุงเปิ้นขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของลุงเปิ้นเนาะประจำงวดวันที่ 16 มีนาคม พศ 2568 ค่ะ ตีจากความฝันนี่969แล้วก็59เนาะพศเกิดของเมียเพิ่นนี่2511 ค่ะจังใดก็ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของลุงเปิ้นเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อเนาะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะ เป็นหนวดสีเพิงน่องช้างค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเพิงน่องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างหนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสกษัตริย์มาวิธีไปบูชเทวดาคนรักสมรักษาคนให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ใน ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสัพคนคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใด เนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือช้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่ช้างต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับได้ขี่มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด ว่าจะขนช้างหนังช้างประกับช้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูกลูกมันเลี้ยงช้างอยู่สีอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวด ผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้างน่องช้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่
ค่ะ
สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องราง ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลัง ให้ญาติโยมไป สา
สาธุสาธุค่ะ
ธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอีหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชมใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้ง3อย่าง4อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชมผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดีก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชมในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจรจากับผู้ใดก็เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ